สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เท่ง เถิดเทิง วอนโจรเอารถคืน ถูกขโมยกลางตลาด เห็นหญิงสูงวัยนั่งในรถ ลั่น หิวก็บอกผม ไม่เอาเรื่อง กลายเป็นเหตุไม่คาดคิดสำหรับนักแสดงตลกชื่อดัง เท่ง เถิดเทิง หรือพงศักดิ์ พงษ์สุวรรณ หลังเจ้าตัวออกมาเผยว่ารถกระบะคู่ใจถูกโจรขโมยไปกลางวันแสกๆ ต่อหน้าต่อตา เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา บริเวณตลาดแยกบางพลู จังหวัดนนทบุรี เท่งเล่าว่ารถกระบะคันดังกล่าวเป็น อีซูซุสีเขียว ทะเบียนลอลิง ห้าห้าหนึ่ง กรุงเทพมหานคร ซึ่งเจ้าตัวได้จอดไว้หน้าร้านขนมจีนแม่มาลา ร้านอาหารของตนเอง ก่อนจะออกมาพบว่ารถหายไปอย่างไร้ร่องรอย ตอนเย็นประมาณหกโมงกว่าๆ ออกมาดูรถ ก็ถามทุกคนว่าใครเอารถออกไป กุญแจก็ยังอยู่นี่ ไม่มีใครรู้เลย สรุปคือรถหายไปแล้ว ก็เลยรีบไปแจ้งความไว้ ตอนนี้นักสืบตามอยู่ พอรู้แล้วว่ามีผู้หญิงสูงวัยนั่งอยู่ข้างๆคนขับ ขับวนแถววัดสวนแก้ว ตลกดังเผยต่อว่ารถคันนี้แม้จะเก่าแต่ยังใช้งานได้ดี และเป็นรถที่ใช้ทำงานออกอีเวนต์เป็นหลัก ถ้าขายก็ไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาท แต่สำหรับผมมันมีค่ามากกว่านั้น เพราะใช้ทำมาหากิน ถ้าใครเอาไปแล้วลำบากจริงๆ ผมไม่เอาเรื่องเลย แค่นำมาคืนก็พอ เท่งยังฝากข้อความถึงคนที่ขโมยรถไปด้วยน้ำเสียงจริงใจว่า ช่วยเอามาคืนเถอะครับ ผมไม่โกรธ ไม่ฟ้องร้องอะไรทั้งนั้น เข้าใจว่าทุกคนมีความลำบาก ถ้าไม่มีงานทำก็มาหาผมได้ หิวก็บอกผม ผมช่วยได้ แต่ขอให้คืนรถนะครับ พวกเราทำมาหากินกันแบบนี้ รถมันสำคัญมากจริงๆ ปัจจุบันเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามเส้นทางคนร้ายจากกล้องวงจรปิด ซึ่งพบความเคลื่อนไหวล่าสุดบริเวณใกล้วัดสวนแก้ว หากใครพบเห็นรถกระบะอีซูซุสีเขียว ทะเบียนลอลิง ห้าห้าหนึ่ง กรุงเทพมหานคร สามารถแจ้งเบาะแสให้เจ้าหน้าที่หรือทีมงานของเท่งทราบได้ทันที เพื่อช่วยนำรถกลับคืนโดยเร็วที่สุด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ